นี่คือดราม่าที่ทำให้ประเทศไทยถกเถียงกันถึงขีดสุด เรื่องราวของพิธีกรชื่อดังที่ขอโทษนักสิทธิมนุษยชนหลังจากนำเสนอข่าวอย่างไม่สมดุลจนนำไปสู่การวิจารณ์และภัยคุกคามที่รุนแรงแต่ที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นข่าวใหญ่และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปการขอโทษอาจไม่เพียงพอที่จะเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วบางคนบอกว่ามันเป็นแค่การแสดงละครเพื่อเอาตัวรอดทางสื่อแต่มีใครคิดเหมือนกันไหมมาดูรายละเอียดกันเลยจากมุมมองที่เป็นกลางและเข้าใจง่ายสำหรับทุกคน เริ่มจากเรื่องราวที่จุดประกายไฟลุกโหมในโลกออนไลน์และสังคมไทยเมื่อกันจอมพลังนักร้องดังเปิดเครื่องเสียงขนาดใหญ่และเล่นคลิปเสียงผีในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วอังคณานีลภัยจิตสมาชิกวุฒิสภาและอดีตคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจน เธอบอกว่าการกระทำเช่นนี้ไม่เหมาะสมและอาจทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยดูไม่ดีในสายตานานาชาติทำให้ไทยเสี่ยงที่จะถูกมองว่าเป็นประเทศที่ไม่เคารพสิทธิและวัฒนธรรมของชาวบ้านในพื้นที่ แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มขัดแย้งกันจอมพลังได้ปรากฏตัวในรายการโหนกระแสเพื่ออธิบายเรื่องราวของเขาส่งผลให้อังคณาและสุนัยผาสุขนักวิชาการอาวุโสที่สนับสนุนเธอถูกวิจารณ์หนักหน่วงจากผู้ชมจนเกือบล้นอังคณาและสุนัยถูกขู่ฆ่าถูกเรียกว่าล่าแม่มดในโลกดิจิทัลจนพวกเขาต้องแจ้งตำรวจเพื่อขอความคุ้มครองความปลอดภัยเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าความเห็นต่างทางการเมืองและวัฒนธรรมสามารถจุดประกายความเกลียดชังได้อย่างรวดเร็วแต่จริงๆแล้วนี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกของการนำเสนอข่าวที่ข้างเดียวหรือเร นิยกอีกอย่างว่า bias ซึ่งหมายถึงการแสดงมุมมองเพียงฝ่ายเดียวโดยไม่ฟังอีกฝ่ายเพื่อช่วยให้ผู้เริ่มต้นเข้าใจง่ายลองนึกภาพว่าเหมือนกับการเล่าเรื่องราวการทะเลาะวิวาทในครอบครัวโดยฟังแค่ฝ่ายแม่แต่ไม่ฟังฝ่ายลูกมันทำให้ภาพรวมไม่สมบูรณ์และอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด ต่อมาอังคณาได้โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเพื่ออธิบายสาเหตุที่เธอไม่รับสายจากหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรรายการโหนกระแสเธอระบุว่าถูกนำไปเชือดโดยพิธีกรและแขกรับเชิญในรายการพูดจาจ้าบจ้วงลดทอนความเป็นมนุษย์ของเธอจนเธอเรียกร้องให้หนุ่มขอโทษต่อสาธารณชนและมีผู้รับผิดชอบเหตุการณ์นี้ยิ่งปิดท้ายดราม่าด้วยการที่หนุ่มกรรชัยออกมาขอโทษในรายการวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยยอมรับผิดพลาดทั้งหมดไว้คนเดียว และนี่คือส่วนที่หลายคนพลาดไปในคำขอโทษของหนุ่มเขาบอกอย่างชัดเจนว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ไม่นานเป็นเรื่องราวเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเขายอมรับว่าในการนำเสนอเรื่องของกันจอมพลังกับอังคณาและสุนัยเขาได้พลาดไปด้วยการนำเสนออย่างไม่รอบด้านหรือที่เรียกว่า one sided presentation ซึ่งสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้เรื่องสื่อหมายถึงการเล่าเรื่องโดยไม่ให้โอกาสอีกฝ่ายได้พูดคุยหรือโต้แย้งตัวอย่างเช่นในข่าวความขัดแย้งทางการเมืองหากนักข่าวฟังแค่ฝ่ายรัฐบาลแต่ไม่ฟังฝ่ายต่อต้านมันอาจทำให้ชาวบ้อ หานอเข้าใจผิดว่าฝ่ายใดถูกผิดอย่างไรหนุ่มยืนยันว่าเขาไม่มีเจตนาทำให้เรื่องเป็นแบบนี้แต่เขายอมรับผิดเองและขอโทษอังคณาโดยตรงพร้อมทั้งยกมือไหว้เพื่อแสดงความเคารพ ส่วนสุนัยนั้นหนุ่มได้โทรศัพท์ขอโทษส่วนตัวแล้วและพวกเขาพูดคุยกันหลายเรื่องสุนัยยังสอนหนุ่มเรื่องสิทธิมนุษยชนอย่างน่ารักบอกว่ามนุษย์ทุกชาติทุกภาษาเป็นมนุษย์เหมือนกันทว่าทางการมองอาจแตกต่างกันแต่สุดท้ายทุกคนมีรักชาติในใจเช่นเดียวกันนี่คือมุมมองที่หนุ่มถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญแต่ที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องโต้เถียง บางคนอาจมองว่าการขอโทษนี้เป็นการแก้ไขที่จริงใจแต่คนอื่นอาจคิดว่ามันเป็นแค่การแสดงเพื่อรักษาชื่อเสียงในวงการบันเทิงเพราะการนำเสนอข้างเดียวในสื่อมักถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าสร้างคะ ความแบ่งแยกในสังคมและหากสื่อไม่ปรับปรุงมันอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่กว่านี้เช่นการเพิ่มความเกลียดชังระหว่างกลุ่มต่างๆในที่สุดหนุ่มถือโอกาสนี้กราบขอโทษอีกครั้งถ้าทำให้ทั้งสองท่านเสียหายเขารู้สึกเสียใจมากและขอโทษด้วยตัวจริง แต่คำถามสำหรับคุณผู้อ่านก็คือคุณคิดว่าการขอโทษแบบนี้เพียงพอหรือไม่มันควรแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทยได้หรือเปล่าหรือว่าสื่อควรมีกฎที่เข้มงวดกว่านี้เพื่อป้องกันการนำเสนอข้างเดียวถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะเราต้องการฟังมุมมองทุกฝ่ายเพื่อสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น